Jeg tager den her.
สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ามาพอกันอีกแล้วกับช่องอิสานเดนมาร์คเนาะจ้า มือนี้ผมมนสิพามาเบิงมันอ่อนนะจ้ามันฝรั่งอ่อน มาลุ้นกันว่ามันของพวกเราที่ปลูกจะเป็นหัวหรือยังนะจ้าพี่น้องจ้า
Der var der en her.
ดูสิ
Skal vi bruge den her?
Ja, ja, selvfølgelig, når den er.
นี่แหละจ้ามัน นี่นี่คือ มาลุ้นกันว่ามันฝรั่งเราจะเป็นหัวหรือยังนะคะ
Men altså.
ต้นมันฝรั่ง ถ้าสูงประมาณนี้แล้วเริ่มเป็นดอกเราก็จะสามารถ
Ja. No.
มาดูได้ว่ามันเป็นหัวหรือยัง เอา
Vi bare.
ไหนให้ดูสิ
Jeg tager den her. Der er en her.
แต่ก็ต้องระวังเพราะว่า
Det der.
มันเพิ่งจะอ่อนแล้วก็มันจะมีโอกาสที่จะขยายเป็นหัวได้อีกเยอะเราจะได้ไม่เราจะต้องไม่ดึงมันขึ้นทั้งหมดนะพี่น้องนะ พยายามที่จะขุดเอารอบๆ
Skal vi bruge de her små?
อันนี้มันเล็กเกินไปเนี่ย
Ja, ja. Så.
ไหนไหนดูสิ นี่คือ นี่คือมันใหม่ นั่นไงเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นละ นี่ไงนี่ไง มีอีกมีอีกอันเนี่ย
Ui.
เห็นแล้ว อุ้ยอันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่ด้วยฟ้า ฟ้าพอสิ
Mm.
ใหญ่แล้วเนี่ยใหญ่แล้วเนี่ย
Mm.
Her.
เนี่ยขุดดีๆนะอันย่านี่ เห็นบ่มันน้อยๆนี่อันย่าอันนี้ อันนี้อันนี้ปิดไว้ อัน เล็กๆนี่ปิดไว้
Så dæk de andre til, så de kan blive store også, ikke?
เนี่ยแล้วก็มาฝั่งนี้ มาเอาฝั่งนี้
Så.
นี่ให้ฟ้าดูฝั่งนี้
Ja, og nu skal du heller ikke jogge de andre ned her bagved, jo, vel?
Oh no.
Så.
นี่นี่ฟ้าจะหาซี เต
Hvor var der en der?
เห็นไหมนี่ เนี่ยโอเค
Ja. Det var en sjov en. Nå.
นี่ไงฟ้า
Så var der mere?
โอ้
Jeg kan se noget.
นี่แหละพี่น้องมันไหม
Hvad for en var sjov en?
อันนี้คือแบบว่า อร่อยมากนะจ๊ะพี่
Far, hvad for en var sjov en?
น้องจ๋า ถ้าเป็นมันใหม่นี่จะอร่อยมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋ารสชาติมันจะหวานแล้วก็
Der er der en.
เนื้อจะนุ่ม
Ja.
กินได้ทั้งเปลือกเลยจ้า
Der.
ไหนดูซิอันเนี้ย
Haha, den
Mm.
ligner
Ja.
en stor.
Ja, det er godt.
Der er der en.
Mm.
Åh, den var også stor.
Okay, ja.
Det er nede i bunden her.
Okay. Øj, øj, der er mange.
Der er også en.
ไหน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 
Ja,
โอ
Der er nogen nede i
der er en til der.
้
bunden.
โอ
Øj.
Hold da op.
้
Ja.
มีอีกไหมอันอัน
Tager vi den der?
อันนั้นไม่ เอาไม่เอาลูก
Nej, den er grøn.
Nej, bare den mere.
นั่นไงนั่นไง
Ja.
Hold da op, der er mange. Hov!
อยู่นี่ลูกไฟมาแล้ว
Ja. Skal vi gå derover, så tager vi bare nogle hele blokke op over det andet der.
บ่เห็น ยะ
Jeg prøver at skrave lidt i her, der var lidt her. Nu prøver vi at se, hvad der er her.
Jeg tager bare her.
Der er ikke så meget.
โอ้นั่นไงมา
Nå,
แล้วมันใหม่
der var noget der.
Ej, hvor,
Der var noget der.
hvorfor laver den?
น่ะ
Det skal vi ikke.
Nu har vi også snart nok.
Og der er der en.
Ja.
Stor. Åh, skålen.
อันนี้ก็ไม่ค่อยมี
Skål.
เสียดายเลยฟ้า
Skålen.
Der var sgu ikke så meget.
Skålen.
มันไม่เยอะเลยเนี่ย
Jeg tror, der var mere under de der.
Åh, der var en her. To, to.
ป่ะไหนดูสิ
Der var tre her.
Ja.
ไหนดูสิได้เยอะไหมคะฟ้าดูหน่อย
Du får den her også? Mm.
Skal
Ja, prøv at prøve den der. Nej, den er gammel.
อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่
Det er den gamle, Anja.
Øh.
Det kan du se på den. Den er brun.
Jamen, jeg prøver det også, men
Ja.
ไหนไหนลูกดึงขึ้นเลยเนี่ย
Nej.
เนี่ยดึงขึ้นเลยลูก
der er ikke noget.
Dæk det til igen. Dæk det bare til.
เนาะ
Ja.
อ่ะพอแล้วแหละ ลูกพอสิ
Så er det her.
Ja.
หอยแต่ออฟได้เยอะเลยนะจ๊ะ
ค่ะมันฝรั่งใหม่หรือที่ภาษาเดนมาร์กจะเรียกว่า Nye kartofler จะมีให้ซื้อตามท้องตลาดได้ช่วงเดือนประมาณพฤษภามิถุนายนนะคะ จนถึงหมดหน้าร้อนเลยค่ะ มันฝรั่งใหม่จะมีราคาค่อนข้างแพง หนึ่งกิโลกรัม บางที่ขายอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าสิบ โครน หรือราวๆ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ แต่ราคาจะลดขึ้นลงตามฤดูกาลนะคะ ชาวฝรั่งเดนมาร์กรับประทานมันฝรั่งเป็นหลัก เหมือนที่คนไทยเรากินข้าวทุกมื้อ การปลูกมันก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มปลูกช่วงเดือนมีนา ใช้เวลาปลูกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย วันก็จะสามารถเริ่มเก็บหัวมันได้แล้ว การปลูกจะต้องเว้นระยะห่างระหว่างหัวมันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ
เปลือกมันจะออกง่ายมากๆเลยนะพี่น้องจ๋าดูสิ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปอกนะเพราะว่าเปลือกแค่ลูบออกมันก็ออกแล้วจ้ะอย่างนี้ เอาอันนี้คือบอก
Og det er så en af de herfra.
อันนี้ไม่ใช่ของจากสวนเรา นี่พี่น้อง แค่ล้าง ไม่ต้องปอกนะพี่น้องนะ แค่ใช้มืออย่างเงี้ย เพราะว่ามันอ่อนเนาะ มันเป็นมันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างเงี้ย แค่ล้างทำความสะอาดให้มันไม่มีดินติดอย่างเงี้ยแล้วก็ต้มได้เลยจ้าอร่อยมาก
Jeg vil også prøve.
ใช้ละน้ำ <laughs> เลยน้ำไป โอเค
Ja, ja.
อยากช่วยทุก
Lige nu bruger vi alt vandet.
อย่าง โอเค
Hvad siger du?
Lige nu bruger vi alt vandet.
Hvad var far?
Han er ude. Er den færdig nu? Jeg vasker hænderne.
อืม
Ja. De bliver allerede,
Hold da op, er det op?
de bliver allerede godt nu.
เยอะมากเลยอ่ะ โอ้เยอะ
Mm. De bliver hurtigt nu.
จ้าอาหารวันนี้ก็จะเป็นอาหารฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้คือสตูผักโขม กินคู่กับหมูก้อนทอด
Hvor var en lille
แล้วก็นี่จ้า แล้วก็นี่จ้ามันฝรั่งต้ม Velbekomme alle sammen.
Tak.
Jeg har
Ja, den er det. Sådan.
Jeg vidste, det var af her.
Nå, nå, det var godt.
Og så langsomt,นะ
Sådan.
มากินนั่นแหละอันนั่นแหละ มันฝรั่งเล็กนั่นแหละลูกกินเลย
Så.
แล้วกินคู่กับ
Mm.
Det andet เอาไฟให้ช่วยกินอืม
Mm. Smager det godt?
En gang til fire.
Mm.
อื
Ui.
ม
Smager det så godt?
ใช่ไหม
Lige lidt. อ่า spinat อืมมันเยอะเกินไป
Mm.
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
Ui. Hold da op.
อันนี้เนี่ยอร่อยไหม
อร่อย อร่อยค่ะ
อืม
ค่ะ ที่เห็นนี่คือต้นกุหลาบขาวที่อยู่ในสวนกำลังบานสวยเลยจ้ะพี่น้องจ๋าต้นนี้มีกลิ่นหอมมากๆเลย
ดูต้นกุหลาบของมนพี่น้องจ๋าเราต้องหาอะไรมายึดนี่ยึดมันไว้ตั้งมันไว้ ไม่ฉะนั้นมันจะมันจะล้ม กุหลาบล้ม
ค่ะพอดีมีแฟนคลับท่านหนึ่งอยากจะขอดูรูปตอนที่ฝาเป็นทหาร วันนี้มนถ่ายมาให้ดูแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝาน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ